ผู้การสำนักอนามัย คุณหมอป่านฤดีใช่ไหมครับ โอเคครับ เชิญเลยครับ
ท่านครับผมขออนุญาตเลยนะครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับคุณหมอ
ครับ ท่านครับผมหมอประทีปธนกิจเจริญนะครับจากสช ครับเครือข่ายสมัชชาสุขภาพกทม นะครับ ทั้งนี้นี่จะ เรียนหารือท่านถึงเรื่องของการทำครับผมขออนุญาตแนะนำทางอาจารย์ที่มาร่วมพันทวีธนเนงนะครับท่านเป็น บอร์ดบริหารของสชแล้วก็เป็นคณะ ภารณีโสติลักษณ์นะครับ ท่านเป็นประธานอนุกรรมการวิชาการศึกษาสุขภาพนะครับทีมงานสช ก็มีอาจารย์หมอวิรศักดิ์ นะครับ รองเลขาธิการ แล้วก็อาจารย์หมอปรีดานะครับ ครับอาจารย์ครับวันนี้นี่เรา อาจารย์ จิราพร นำเสนอเรื่องของหัวใจสมัชชาสุขภาพกทม
ซึ่งก็ช่วยกันในการจัดสมัชชาสุขภาพกทมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ นะคะ คณะกรรมการมาเป็นเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของธรรมนูญสุขภาพที่2นะคะเมื่อปีที่แล้วเราทำสองเรื่องสำคัญ มีภาคีเกี่ยวข้องมีการมีส่วนร่วมของชุดในปีนี้นั้นเนี่ย ทางฝ่ายข้างล่างก็คือกลไกในการที่จะรีบขับเคลื่อนเพราะเราเลทมาก็ 5-6 เดือนแล้วนะคะในการที่
ตกลง สมัชชาที่เราแบบค่อนข้างจะกว้างนะแบบ
ครับตรงนี้มันอยู่ที่คือการนิยามคำว่าสุขภาพซึ่งอาจารย์หมอวิรศักดิ์นะเคยมีประสบการณ์ WHO เยอะอาจารย์จะเพิ่มเติมนะคำว่าสุขภาพ มิติก็ได้
นโยบายเรา214ข้อนะครับผมว่าอันนี้ก็คงเป็นแต่จริงแล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาคุยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวผมคิดว่าต่อไปเดี๋ยวเขาจะมีทำเวิร์กช็อปอาทิตย์หน้าเรามาพยายามเอานโยบายที่เป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะผมว่าเป็นเรื่องวิถีชีวิตเรื่องหลายๆมิติอ่ะคุณภาพชีวิตในหลายด้านแล้วก็เอาตรงนี้มาดูว่าเราจะทำเสริมกันได้อย่างไรบางอย่างถ้าเกิดเข้ากับนโยบายแล้วดีเลยลุยเลยถ้าอันไหนเข้ากับเราไม่ได้เราอาจจะเพิ่ม action plan เพิ่มเติมให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนได้แต่ว่าก็ได้เน้นย้ำไปว่าการทำงานร่วมกันคงต้องแบบเน้นเป็น focus strategy อ่ะคือพยายามเลือกประเด็นที่สำคัญ แล้วก็ได้ผลแบบทำน้อยได้ผลเยอะก่อนนั้นหลายๆเรื่องที่เราคิดว่าที่เป็นประชาชนสนใจมากว่าเรื่องอย่างเรื่องหาบเร่แผงลอยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งอยู่ในข้อเสนอด้วยใช่ไหมเรื่องพวกสิ่งแวดล้อมเรื่องฝุ่น PM 2.5 เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนน สุขภาพปฐมภูมิซึ่งเป็นเรื่องหลักของกทมอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องเร่งทำเลยซึ่งผมว่าก็ดีครับมีภาคประชาชนแล้วก็ฟัง ประชาชนเยอะซึ่งผมก็ดีใจนะปรากฏว่าข้อเสนอหลายอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันเพราะว่าที่มาของนโยบายของเราเนี่ยก็มาจากการฟังประชาชน ที่มาของนโยบายของทางสช.ก็มาจากการฟังประชาชนปรากฏว่ามันมาโป๊ะกันพอดีก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราทำมามันตรงกันนะมันก็ทำให้หลายๆอย่างเนี่ยผมว่าทำงานกันได้สะดวกมากขึ้นเลยแล้วก็น่าจะมีความคืบหน้าที่สอดคล้องกันครับทำให้เรามั่นใจว่าทั้งสองคนเดินมาถูกทางแล้วครับ
จะลุยกันไปต่อด้านไหนอย่างไรคะว่า
ผมว่าก็ต้องดูประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นทางสช.มีนโยบายเป็นร้อยข้อเลยเป็นหลายร้อยข้อผมว่าก็คงต้องเน้น focus strategy อ่ะว่าเราคงไม่สามารถทำทุกร้อยข้อได้ก็อาจจะเอาเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่บอกครับอาจจะเรื่องหาบเร่แผงลอยซึ่งปากท้องใช่ไหมเรื่องปฐมภูมิเรื่อง PM 2.5 เรื่อง road safety อะไรพวกนี้ซึ่งผมว่าหลายๆอย่างตรงกันก็ลุยได้เลยครับ
อาจารย์บอกให้เน้นเทคโนโลยีมาใช้ทำงานด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเทคโนโลยีเป็นตัวทำให้ใช้ทำน้อยแต่ได้เยอะไงคือไม่ต้องลงทุนเยอะแต่สามารถ leverage ได้หรือว่ายกอย่างเช่นการฟังความเห็นประชาชนเนี่ยถ้าเกิดเราต้องประชุมเป็นอนาล็อกมาเจอหน้ากันอย่างเงี้ยสุดท้ายมันอาจจะมีคนที่พูดได้ไม่เยอะแต่เราสามารถทำแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลให้คนให้ความเห็นผ่านแพลตฟอร์มได้แล้วก็มีระบบ AI ที่จับความเห็นที่เหมือนกันที่แตกต่างกันแล้วก็ grouping เงี้ยผมว่ามันทำให้การทำให้ความเห็นมันอยู่ในวงกว้างมากขึ้นแล้วก็อาจจะหาข้อสรุปได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำ แล้วก็ได้ฝากบอกไปว่าจริงแล้วถ้าเกิดทำการให้ความฟังความเห็นเนี่ยอาจจะมีทั้งสองรูปแบบเลยเป็นอนาล็อกก็คือแบบธรรมดาเจอหน้ากันอีกอันนึงคือเป็นดิจิทัล แล้วก็เอาความเห็นเนี่ยมารวมกันได้ก็จะทำให้เราได้คนที่เยอะขึ้นแล้วก็ ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมว่าการมาเจอกันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ถ้าสามารถมีแพลตฟอร์มเหมือนที่เราทำอ่ะเราทำแพลตฟอร์มนโยบายเรามีแพลตฟอร์มปุ๊บประชาชนก็มาคอมเมนต์แล้วสามารถเอาเนี้ยมาทำพัฒนาได้เลยครับ
อาจารย์